จ้าซะเหลือเกิน ตอนนี้เป็นเวลาเห็นไหม โฟกัสสิ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Routine ของพิมเองค่ะ วันนี้เป็นวันที่พิมก็ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ออกไปทำอะไร ไม่ได้ถ่ายคลิป ไม่ได้อะไรใดๆ ก็เลยอยู่คอนโดซะส่วนใหญ่สถานการณ์แบบนี้ออกไปไหนก็ไม่ได้ด้วยทุกคน งง ช่วงนี้พิมก็จะตื่นเช้าอ่ะทุกคนนอนเร็วตื่นเช้า ตื่นโดยที่แบบตื่นก่อนนาฬิกาปลุกอ่ะวันนี้คลิปนี้พิมจะมาบอกว่าพิมใช้สกินแคร์อะไรบ้างจะบอกแบบละเอียดยิบๆเลยนะจ๊ะสำหรับสาวๆที่อยากดูก็ดูกันจนจบคลิปนะจ๊ะอย่า skip อย่ากดปิดอย่ากดปิดอ่ะ <laughs> เริ่มต้นวันแต่ละวันพิมก็จะยังไม่ไปกินข้าวเพราะว่าจะเริ่มต้นวันด้วยการเล่นมือถือเช็คเมลเช็คไลน์เช็คทุกอย่างหลักๆก็คือเล่นเกม พิมก็จะนอนเล่นเกมไปเรื่อยๆจนกว่าจะรู้สึกหิวแล้วก็ค่อยลุกไปทำอะไรง่ายๆโง่ๆกินเป็นอาหารเช้านะ อันนี้หล่นทุกคน มันจะมีอยู่กล่องหนึ่งที่มันจะเป็น0 บาท นอกนั้นก็คือจะเป็นเงินกระจายกระจายกัน ถ้าเกิดเปิดกล่องเราครบก็จะได้แบบว่าเงินเต็มๆ3.3 ล้านโอ้มา อ้าว กล่องแรกก็0 บาทแล้ว หลายๆคนน่าจะสงสัยว่าพิมพ์ใส่อะไร อันนี้ คือคอเซ็ตทุกคน พิมพ์ใส่เพื่อเก็บพุงกระชับหุ่น แล้วก็ทำให้ไม่ปวดหลังด้วยสำหรับคนที่แบบนั่งหลังคอมนานๆ นั่งหน้าคอมอะไรเงี้ย อันนี้จะช่วยบล็อกหลังได้ ก็ถือว่าดีเลยแหละ พิมพ์ซื้อมาจากร้านอันนี้อะไรนะคอเซ็ต Official น่าจะใช่นะ อันนี้พิมพ์ซื้อมาเพราะว่าน้องไมค์คนนี้น่ารักมากพิมชอบ พิมเห็นน้องไมค์อะใส่คอเซ็ตแล้วพิมก็เลยเข้าไปถามน้องเขาว่ามีร้านคอเซ็ตดีๆแนะนำไหมน้องไมค์ก็เลยแนะนำยี่ห้อนี้มา จริงๆอะการใส่คอเซ็ตแบบทุกวันสม่ำเสมอมันก็สามารถทำให้เรา LS อะไรพวกนี้ได้เก็บพุงเก็บหน้าท้องอะไรอย่างนี้แต่ว่าต้องใส่ทุกวันวันละ8 ชั่วโมงนะสาวๆต้องอดทนนิดนึง หิวแล้ว9:30แล้วทุกคนมากินข้าวเช้ากันข้าวเช้าพิมก็จะทำอะไรที่มันง่ายๆ ไข่ฟองสุดท้ายเสบียงหมดแล้วอาทิตย์นี้ ว้ายว้ายว้ายอย่าหกอย่าตกเดี๋ยวไม่ได้กิน ชึบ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 ก็ตอกไข่ใส่ลงไปเลยทุกคน จังซี่ แล้วก็เอาหมูสับหมูสุกใส่เข้าไป มัน เหมือนว่า อ๋อมันเป็นไขมันตอนแรกคิดว่าเป็นก้อนน้ำแข็ง เออ ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย29 บาทอีหมูก้อนเนี้ย <laughs> โอ้ my god ไข่แดงสุกกำลังดีแล้ว เวลาโกพิมพ์ทำไข่ดาวให้พิมพ์กินอ่ะเขาก็จะหยอกอันนี้ให้พิมพ์กินมันจะหอมแบบ อร่อยพิมพ์ชอบ เมนูง่ายๆของน้องพิมพ์นั่นก็คือข้าวไข่ดาวและหมู กินข้าวเสร็จก็ กินยา ว้าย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  ยาตก แล้วพิมพ์ก็กินนี่ วิตามินซีแบบกูต้อง beauty blogger ใช่ไหม วิตามินซีแบบอมนะคะเกลียดอันนี้อย่างหนึ่งตรงที่มันแกะยากนี่แหละทุกคนนึกออกปะ จังซี่แล้วก็ อมเลยจ้ะอมปล่อยให้มันค่อยๆละลายไปในปากนั่นแหละก็ถือว่าเป็นของหวานล้างปากสำหรับพิมพ์ในตอนเช้าเนื่องจากจานเต็มซิงค์แล้ว <laughs> เราก็ต้องล้างกันทุกคนปกติอะคือกินเสร็จปุ๊บวางไว้อย่างนั้นอะจนกว่าจะเต็มถึงจะเอามาล้างจริงๆควรจะแบบว่ากินเสร็จปุ๊บแล้วก็ล้างเลยแต่ว่านะวิถีเด็กอ้วนที่ขี้เกียจ น้องสองตัวนี้น่ารักไหมสองตัวน้องสองตัวน้องสองตัวน้องสองอันสักอันน่ะน้องสองอันนี้น่ารักไหมทุกคนนี่น่ารักมากเลยอ่ะเป็นแก้วแบบว่าสับปะรดถูกมากพิมซื้อมาจาก Mr. DIY ราคา20 กว่าบาทเองทุกคนน่ารักและถูกมาก เนื่องจากเพิ่งซื้อมาก็ทำความสะอาดน้องหน่อยด้วยกัน ปกติพิมก็ไม่ได้ทำงานบ้านทุกวันหรอกนะทุกคนตั้งแต่ย้ายมาอยู่คอนโดเนี่ยพิมก็ทำงานบ้านบ่อยขึ้นเพราะว่าคอนโดพิมอะห้องมันเล็กมันก็เลยทำแบบแป๊บเดียวไม่ถึง5 นาทีก็เสร็จแล้ววิทุกคน เห็นไหม11 11เขาบอกว่าถ้าเกิดเราบังเอิญหันไปเห็นเลข11 11แสดงว่ามีคนกำลังคิดถึงเราอยู่แต่ว่า คนโสดอย่างพิมพ์ คิดว่าทุกคนน่าจะคิดถึงพิมพ์ใช่ไหมทุกคนคิดถึงพิมพ์ใช่ไหมถ้าเกิดทุกคนไม่คิดถึงพิมพ์ก็คงจะไม่มาดูคลิปนี้กันหรอกเนาะ <laughs> อย่าพิมพ์อาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวมาบอกว่าใช้สกินแคร์อะไรบ้างตอนเช้า หลายๆคนน่าจะเฝ้ารอสิ่งนี้อยู่ อาบน้ำแป๊บ อาบน้ำเสร็จแล้วทุกคน สำหรับใครที่อยากรู้ว่าพิมพ์ใช้สบู่อะไรในช่วงนี้ก็อันนี้เลย นี่ชื่อดึง นี่ทุกคน Be Nice Peach White Tea จริงๆอ่ะ Be Nice อ่ะมันมีคอลเลกชันกลิ่นพีชเยอะมากทุกคนมี Love Peach Rose Peach อะไรก็ไม่รู้พีชเยอะมากแต่ว่าพิมพ์เลือกอันนี้มาเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันลดราคา <laughs> มันถูกกว่าและอย่างกลิ่นหอมพีชมากถ้าเกิดใครชอบพีชสายพีชเหมือนพิมพ์ไปลองตามได้นะจ๊ะสาวๆต้องตามพอพิมพ์อาบน้ำเสร็จแล้วนะพิมพ์ก็จะใช้ไอ้นี่ น้ำมันเอาไม่เห็นพิมพ์ก็จะใช้น้ำมันมะพร้าวอันนี้ในการทาตรงรักแร้ทาตรงข้อศอกแล้วก็แบบ ที่เหลือตรงติดมือก็ลูบๆผิวให้มันแบบว่ามีความชุ่มชื่นมากขึ้นและอย่างอ่ะไอ้เจ้าน้ำมันมะพร้าวตัวเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รักแร้พิมพ์อ่ะใสขึ้นด้วยทุกคนเปิดให้ดูเห็นปะมันดีขึ้นนะเว้ย พูดเลยว่าน้ำมันมะพร้าวนี่คือสุดยอดดีมากทาตอนผิวเปียกนะสาวๆมันดีมากแล้วก็ถ้าใครมีปัญหารอยสิวที่หลังเหมือนพิมพ์ก่อนหน้านี้คือจะมีปัญหารอยสิวที่หลังเวลาใส่เสื้อโชว์หลังสายเดี่ยวอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกไม่มั่นใจถ้าเกิดใครประสบปัญหาเดียวกับพิมพ์นี่พิมพ์แนะนำ ให้ใช้อะโลเวราแบบไม่มีแอลกอฮอล์ไม่ผสมแอลกอฮอล์นะทุกคนทาผิวตรงหลังเลย ทาโบกไปทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นดีมากมันจะช่วยทำให้รอยสิวพวกนี้หายไปแล้วทำให้ผิวมันเนียนใสขึ้นอะโลเวราแบรนด์ไหนก็ได้แต่ขอเน้นว่าแบบไม่มีแอลกอฮอล์จะดีที่สุดนะแนะนำบอกต่อนะคะพิมพ์ใช้โฟมล้างหน้า Smooth E ทุกคนพิมพ์อะรู้จักกับเจ๊คนหนึ่งเป็นแฟนของเพื่อนพิมพ์คืออายุก็30 กว่านะ30 40ไม่แน่ใจแต่ว่าผิวหน้านางคือดีมากดีแบบเฮ้ยดีกว่าผิวหน้าพิมพ์อีกอะทุกคนเจ๊พลอยใช้ครีมอะไรเขาก็บอกว่าพี่ไม่ค่อยได้ใช้ครีมอะไรเลยนะแต่ว่าพี่ใช้โฟมล้างหน้า Smooth E เวลาล้างอะมันไม่เสียดสีกับหน้าพิมพ์ซื้อใช้ตามเลย Smooth E ขายมากอยากจะเป็นสปอนอย่างที่พิมพ์พูดคือพิมพ์ใช้เองพออาบน้ำเสร็จก็มีความดีดขึ้นมาสูงนั่งบนโต๊ะเพราะอะไรรู้ไหมไม่รู้จะตั้งกล้องยังไงเริ่มแรกก่อนที่จะบำรุงผิวทุกอย่างนะทุกคนพิมพ์ก็จะเริ่มด้วยการทาโทนเนอร์สำลีที่พิมพ์ใช้ก็จะอันนี้ เป็นสำลีเฉพาะใช้กับโทนเนอร์มันจะแผ่นบางกว่าสำลีทั่วๆไป โทนเนอร์ที่พิมพ์ใช้ช่วงนี้ก็คือ Face Rose อันนี้ใช้จริงจะหมดแล้วโทนเนอร์สำคัญนะมันจะช่วยทำความสะอาดครั้งสุดท้ายแล้วก็เหมือนเตรียมผิวเพื่อที่จะบำรุงใน step ต่อๆไปได้ประมาณนี้อันนี้ค่อนข้างราคาแรงนิดนึงแต่ถ้าเกิดแนะนำสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษายังไม่ได้มี budget มากพิมก็แนะนำให้เป็นใช้เป็นไอเนี่ยเกลือน้ำเกลือใช้เป็นน้ำเกลือตัวนี้เช็ดหน้าได้เหมือนกันเพราะว่ามันถือว่าเป็นการทำความสะอาดผิวลำดับสุดท้ายก่อนที่จะบำรุงหน้ามันดีมากทุกคนมันทำให้รูขุมขนมันเล็กลงปัญหาสิวอะไรเงี้ยมันก็จะน้อยลง beauty blogger แม้คลิปนี้โอ้ เวลาเช็ดลงนะคะลูกสาว ถ้าเช็ดขึ้นคือมันจะอุดตันรูขุมขนเช็ดตามแนวขนนะ เช็ดมือด้วยอะ มือจะได้สะอาดสะอาดแล้วต่อไปก็น้ำตบพิมพ์ใช้น้ำตบอันนี้เขาบอกว่าเป็นน้ำตบเห็ด ของออริกินไม่รู้อะใช้จนขนาดแบบว่าป้ายมันเลือนอะ แล้วก็ใช้เซรั่มพิมพ์ใช้ Innisfree Green Tea C Serum ราคาประมาณอันนี้ไม่แน่ใจพิมพ์ไปซื้อมาจากช็อปที่เกาหลีมันเป็นเซรั่มที่เนื้อเบาดีมากทุกคนเบาช่วยกระชับรูขุมขนช่วยทำให้ผิวใสขึ้นผิวสุขภาพแข็งแรงขึ้นอันนี้คือแนะนำบอกต่อสำหรับคนที่อยากรู้ว่าพิมพ์ใช้อะไรทำไมผิวหน้าถึงดีก็มีหลายคนถาม <laughs> ขอบคุณสำหรับทุกคนที่บอกว่าผิวหน้าพิมพ์ดีนะคะกราบไหว้ขอบคุณมากค่ะ พิมก็ทานี่ Smooth E Skin Care Cream พิมก็จะทาเป็น step สุดท้ายเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเนื้อครีมมันข้นมากอะทุกคน แต้ม1 2 3 4 5ใช่ไหมแต่ว่าพิมพ์เป็นสายขี้เกียจพิมพ์ชอบเทใส่มือ อันนี้พิมพ์ใช้ของ Mentholatum ไม่รู้เห็นไหมอันนี้เป็นกลิ่นพีชเช่นกันเพราะพิมพ์ชอบกลิ่นพีชและสีพีชมากทุกคนชึบจุดจุดจุดโอ้ย แล้วก็ม้วนโลเพื่อไม่ให้หน้าม้าเราเป็นบาร์โค้ด <laughs> ทำอย่างนี้แล้วก็ทาผิวพิมพ์ใช้อันนี้อ่านไม่ออก <laughs> แต่ก็ใช้มานานแล้วถือว่าราคาไม่ได้แรงมากแล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื่นนะ ใครโทรมา ฮัลโหลค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ อันนี้เป็น product เกี่ยวกับอะไรคะ สุดท้ายหน้าม้าก็เป็นบาร์โค้ดเหมือนเดิม <laughs> จริงๆ ถ้าต้องการให้หน้าม้าไม่เป็นบาร์โค้ดนั่นก็คือต้องสระผมนะทุกคน แต่ว่าพิมพ์ไม่ได้สระ ตอนนี้พิมพ์กำลังจะไปซื้อของกินที่เซเว่น เพราะว่ามันถูกดี <laughs> แค่นั้นเลยไม่มีอะไร ลืมเอาถุงเซเว่นไปก็เลยต้องถือมา สภาพอย่างนี้ มื้อกลางวัน นี่มื้อกลางวันของพิมพ์นั่นก็คือข้าวผัดแซลมอน 20 กว่าบาทมั้งก็จะเป็นข้าวที่มีวิญญาณแซลมอนบางๆอยู่1ชิ้น ให้ดูบางขนาดไหน <laughs> หาอะไรดูไปด้วยกินข้าวไปด้วยอะไรเงี้ย
นิยายที่มีร่างกายครึ่งบนเป็นมนุษย์แล้วก็
พื้นมันอาจจะรู้สึกเจ็บปวดเหมือนโดนมีดบาดทุกครั้ง ไอ้เจ้าเงือกเนี่ยก็แบบด้วยความรักผู้เนี่ยร้องเพลงแต่พูดอะไรไม่ได้เจ้าชายก็เลยไม่สนใจมันสักทีจนสุดท้ายเนี่ยเหล่าพี่สาวของนางเงือกนางเนี้ยก็อยากให้นางกลับไปอยู่ที่ทะเล
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน หอมๆลองดูได้อิ่ม หอมๆใช้ได้ นิ่มมากอะ โฟกัสเถอะ นี่ ใช้ได้ Morning Routine ในช่วงชีวิตนี้ไม่ใช่ช่วงชีวิตนี้ Morning Routine ในช่วงนี้ของชีวิตพิมพ์ก็ประมาณนี้แหละทุกคนในช่วงเช้าของพิมพ์แต่ละวันมันไม่ซ้ำกันอะบางทีเราออกไปข้างนอกบางทีเราถ่ายคลิปหรืออะไรไม่ซ้ำกันตั้งแต่เรียนจบมาชีวิตช่วงเช้าเราจะไม่ค่อยซ้ำกันเท่าไหร่ถ้าไม่ได้ทำงานประจำอะนะ ก็ประมาณนี้วันนี้ก็ได้บอกทุกคนแล้วนะว่าพิมพ์ใช้สกินแคร์อะไรบ้างอันไหนดีอันไหนไม่ดีทุกอย่างที่พิมพ์แนะนำคือพิมพ์ใช้เองจริงๆนะทุกคนถ้าใครใช้อันไหนหรือไม่ใช้อันไหนหรือมีอันไหนดีบอกต่อก็คอมเมนต์บอกพิมพ์ได้นะแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพิมพ์ด้วยว่าชอบหรือไม่ชอบพิมพ์ทำคลิปแนว vlog หรืออะไรยังไงคอมเมนต์บอกนะพิมพ์รออ่านคอมเมนต์ทุกคนอยู่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย บ๊ายบายไปโชว์